ไปเติมความแรดกันเถอะ
แรดอะไรอ่ะ
แอล เอ ดี แอล เอ ดี ไหมใหม่ เขาแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น สดชื่นลื่นคอเห็นเห็นแถมมี lactic acid ซ่อนอยู่ในทุกซีซี
Yeah.
แอล เอ ดี นั้นก็แค่ชื่อย่อ แต่ถ้า you ไม่อยากย่อเรียก lactic acid drink เซ่ประโยชน์เน้นๆ ตัวจริงเขาให้ดื่มที่ญี่ปุ่นกันมาแล้วเป็นสิบสิบปี แลคติกเขา produce จาก milk ที่มีแลคโตบาซิลัสบาการิคัสจุลินทรีย์อร่อยเปรี้ยวลงตัวดีดีๆกลิ่นก็โคตร unique หอมโยเกิร์ตเต็มที่ Mikku LAD Mikku LAD สดชื่นและได้คุณค่าจากกรดแลคติกในทุกซีซี Mikku LAD Mikku LAD สดชื่นและได้คุณค่าจากกรดแลคติกในทุกซีซี Mikku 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 Mikku
แต่ขอกลับไปที่กรดแลคติก เพราะเขายังมีเรื่อง big big ให้จดจำอีกเท่าบ้าน เช่นปรับ pH ให้ balance สร้างสมดุลทางเดินอาหารให้พุงเราเบาเหมือนบินได้ จึงไม่ใช่ just ดับกระหาย แอล เอ ดี ยัง drink ง่ายแก้หิวก็ได้สบายท้อง จะเตะบอลหรืออ่านสือสอบ light light soft soft อยากสดชื่นแค่หยิบขึ้น มา
Come on.
และแถมท้ายด้วยอะมิโนเก้าชนิดที่จำเป็นกับชีวิตในแบบที่ใครก็ขาดไม่ได้ ทั้งหมดทั้งมวลถ้าได้ดื่มมันเข้าไป feeling ก็สดใสแถม healthy ได้ทุกเวลา
ทัว Mikku LAD Mikku LAD สดชื่นและได้คุณค่าจากกรดแลคติกในทุกซีซี Mikku LAD Mikku LAD สดชื่นและได้คุณค่าจากกรดแลคติกในทุกซีซี อ้าว เคยกินแล้วก็ไม่บอก
โห สดชื่นรื่นๆเลยแก
อีเวอร์ น้ำผลไม้ผสมโยเกิร์ตมิกกุ ผู้นำ แอล เอ ดี จากญี่ปุ่นสู่ไทย